ไอ้นะครับนะไม่ได้ยินเลยไอ้นะ อ๋อเดี๋ยวผมรีวิวรถก่อนแป๊บนึงโทษ ครับโทษนะครับพอดีเมื่อกี้ลองฟังเครื่องเสียงรถคันนี้โคตรเต็มผมพูดเลยคันนี้ Road King เข้าใหม่ Special ปี21นะครับ TD Probike เพิ่งได้มาคันนี้รถเจ้าของมือเดียวออกห้างไม่เคยมีอุบัติเหตุล้มหรือชนสีเดิมทั้งคันนะครับพูดเลยคันนี้ของแต่งจัดเต็มพร้อมเดินทางแล้วก็ฟังเครื่องเสียงไปด้วยเลยโคตรลั่น นะครับดูครับชุด ของเครื่องเสียงของ Blaupunkt นะครับตัวนี้เป็นชุดปรับเสียงนะครับครับผมแล้วก็ท่อเป็น Vance & Hines Full นะครับ ครับผมแล้วก็ตัวกรองเป็น Screaming Eagle พร้อม intake นะครับคันนี้มาครบเลยชุดแฮนด์แต่งยกแฮนด์ด้วยนะครับคันนี้ ครับผมอ่ะ เดี๋ยวลองฟังอีกทีนึงครับ เลขไมล์อยู่ที่ 15,007 ไมล์นะครับไมล์แท้นะครับคันนี้มีเครื่องเสียงเป็นของนี่นะครับ Sony นะครับแล้วก็ชุดลำโพงมาครบเบส sub ครบหมดเลยพร้อม touring มาฟังเครื่องเสียงเครื่องยนต์ครับ ลั่นครับคันนี้ทางร้าน TD Probike นำเสนอขายในราคานะครับ 1,030,000 บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปนะครับสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับ IB กันเข้ามานะครับ TD Probike รับซื้อขายบิ๊กไบค์ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจยิ่ง Harley Davidson ผมมันเป็น2รองใครแน่นอนขอบคุณครับ